แต่ต้อมยกดีนะเว้ยล้มนะเว้ยทำไปเล่นเข้า
ระวังด้วยเฮียขึ้นไป มือโดนขี้นก
เอายัง เอาเลยเนาะ เฮ้ยไม่แน่
1-0เอาได้ ขอข้ามด้วย
ใช่บักยามนั้นบักบอยจะให้กูไปเตะให้โอ้บักหาเลย
จะลงที่ไหนวะ แล้วก็ไป
เรียบร้อย
เฮ้ยแม่งเลย
ใจเย็น
เขาก็รอเลยว่าพี่เกียร์โอ้โห
เนี่ย
รู้สึกซิวอ่ะสุดยาวอ่ะ
เฮ้ยนั่นแม่
เท่าไหร่วะ2-0
เปิดโอ้เปิดไฟนะ
3-0
แม่งยกมาเป็นธรรมชาติเลย
ก่อนที่จับอย่างนี้นี่ว่า
เฮีย
จับเป็นโดนจับเป็นโดนไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้
อ๋อ ไอ้หนึ่งก็รอ
เอ้า
3-0
สี่แล้ว
เสีย
ปล่อยไก่ไง
เนี่ย
แต่ต้องรอออกสู่ในเส้นดูวะ
อ๋อเดี๋ยวเปิดแรงไหม
แรง
เอ้า
ฮัด
ไปไป เฮ้ย จบแล้วกู
4-1 1-4
เหมือนแกถึงกับใจลูกบอลรับ มาแล้วมันจะเสิร์ฟมาแล้ว
เบิร์ด
ง่ายแล้วคุณ
ฮัดเปิด
ไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เรียบร้อย
มึงยากนะครับ
2-4
ไอ้ก้อนไหนที่ยกน้ำหนักที่นั่นหรอ
เอาเก็บแล้ววะ
นี่วะ
บ่ มีแต่การเต้นนั่นแล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย ฮัดเปิด ไป
ไปหาถึงแข่ง
ตาเลย5-2
เหี้ยมันโคตรใหญ่เลยภาพที่หนึ่ง
อย่างวะ
เฮ้ย
6-2
ต้องให้
เอาจริงนะไอ้เหี้ยลูกแม่งเห็นกับตาแต่ขามัน
ขามันยกไปเลย
อ๋อ
ยกไป
ซ้าย
เหมือนเส้นมันเขาเรียกว่าอะไรวะ
ไม่ไปเสิร์ฟข้ามมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยลูกมาต่อหน้าต่อตา
เหี้ยผมไม่สน
ลูกที่เราแบบว่าขนาดเราอะไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ จะรั่ว
แต่รอบนี้ต้องเปลี่ยนให้ก่อนมาเสิร์ฟ
เฮ้ยแจ็คฆ่าเลยพี่เสิร์ฟให้
ผมจะฆ่าได้ปะล่ะ
เฮ้ยช่างมัน
เฮ้ย
3-6
โอ้แล้ว
โดนกูโม่แน่ครับ
โอ้ยเฮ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 ้ย
โอเค
ดังไว้ก่อนดังไว้ก่อน
เฮ้ย
เอา
เว้ย
นั่นไงนั่นไงต้อง
ทุกทีนี่ขาดจะเตลิดหัว เดี๋ยวนี้อยู่นี่
เริ่มมา
บอลว้าวว้าววิ่ง
4-7
ขาสั่นเลยตาตายเลย ขาสั่นเลย
เฮ้ยจับต้นเหนื่อยแล้วเอาต้นเหนื่อยแล้วเขียนเหนื่อยแล้ว
เฮ้ย
โอ้ เครื่องมันสตาร์ทแล้ว
8-4
เดี๋ยว
เฮีย
เอายกยกยก โอ้โหโดนกินแล้วเนี่ย
5-8
น้ำลง
เฮ้ยจะไปกลัว มีคนอยู่แค่นี้นับแป๊บเดียวเลย
โอ้โห
ไม่ได้
แปด
วาย ไอ้เหี้ยขาซ้ายก็มีไม่ใช่
ขนาดนั้น
5-8
โอ้ดี
6-8
โอ้ว่าแล้ว
9-6
มันเจ็บหรอ
มันไม่เป็น
แจ็ค โอ้มาแล้ว กลางหย่อน
ขาสั่นไอ้เหี้ยไปทำงานใหม่เลย
ไอ้เหี้ยบ่ไหว
อ๋อทันอยู่เอาไป
เอาไปเลยล่ะ
โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง
เจ็ด 17ใช่ปะวะ โอ้เหี้ย
เจ็บเลยถ้าอ่อนให้
6
หัว ก็ดีว่า
โอ้ยเลย
อันนี้ดีสุดแล้วที่เห็น
เอาไป ลากเองไป
11 6
อันนี้พี่เดียวประมาณแล้ว
พี่เดี๋ยวไปตีปลาแล้ว
ทุกวันนี้กูเห็นหอบลูกไปถือเบ็ดไปขัดกันอยู่
เอาเปิด
ระวัง
โอ้ถ้าเตะเข้าคานใช่นะ
2-6
พ่อมันถึงแล้ว
นอนให้
เด็กหัก
เปิด
เห็นไหม
รู้ว่ามันเห็นหลังแล้วเมื่อกี้
ถ้ายกใส่หัวเล่นได้ยุถ้ายกใส่ไปให้แม่งเล่นมาได้ไหม
อยู่ไหนวะ
ต้อง เกมเหนื่อยแล้วนะ เกมเหนื่อยแล้ว
มาดู
12-7
มีทางลงแล้วด้วย
เกมเหนื่อยแล้วเนาะ
8-2
เฮ้ยจะต้องตีลูกเว้ย ต้องร้อยแล้วอ่ะ
เฮ้ย
มา
อย่าต้อง โอ้ยเจ็บสิ
9-12
อีกสามลูก มาแล้วโอกาสแล้วอะ
วืดวืดวืด วืด
พูดยังไงครับ
ว้า
เฮ้ย
เนี่ย
ลงด้วยสัตว์
เนี่ย
13 9
แม่งก็เป็นใจ
ไอ้เหี้ยชื่อขาดไปดูเลย
เอาเราไป
โอ้ยค่อยขึ้นเมื่อกี้นี่ประสาทกบด้วย
เฮ้ย ไป
ลงไป
10-13
สามลูก
เออสามลูกก็อยู่ที่แกแหละ
อย่าพูดดังอย่าพูดดังพูดดัง เอาไปแล้ว
ยาวแท้
โอ้
เฮ้
ย
ย เบาอ่ะ
แล้วต้องเรียนมา
11-13
ลั่นเลย
เออจะไปทำนอกทำนอก
ตั้งใจ
เฮ้ยตั้งใจอ่ะโอ้โห
โอ้ยเหี้ยลูกอย่างเงี้ยตั้งใจอยู่แล้ว
ออก
เฮ้ย
12-13
เฮ้ย มาได้ละมาได้ละ
ออก
เฮ้ย
ออกจริงไอ้เหี้ย
แก
ออกแค่เลย
เออออกแค่เลย
เออแต่ไอ้แม่งยืนดูคืออยู่
ออกในเสื้อขาวด้วยไอ้เหี้ย
เพียบเพียบลอยมันนะ เนี่ย
เอาลงไป
14-2
ทำอยู่เนี่ย
ไอ้ต้น เฮ้ยอายุชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ปล่อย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  เฮ้ยเฮ้ย
ยกยกยก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เนี่ย อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ยกซอก
ไม่กล้าใส่เต็มแรงเขาเรียก
มันจะเต็มแรงอยู่ที่ต่ำเลย
13-14
เดี๋ยว
เฮ้ย
14 เท่าอยู่ 2
ตายแล้วตายแล้ว
ทันแล้วนะแจ๊ค
0
ทันดูแต่มันจะไปนู่นเดี๋ยวดูเจ้าทงมันนิ่งละ
0 0
เอาลูก
เรียบร้อย ไปเยอะระวัง
ไอ้เหี้ยได้เลย
ยกยกยกโอ้โห ใจก็ซ่าเลย
อย่างนี้เขาตั้งใจเลยไงอย่างนี้นะ
ขี้โกงเลยเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหเล่นนะ โอ้ตายตายอย่างเงี้ยโอ้
1-0
เพื่อใส่ชนะ
1-0
ไปพักก่อน
เห็นไปเก็บทางนั้น
นัดแล้ว
พร้อม
เยี่ยม
เอ้ยมันคือบททิมอย่างนี้วะครับเมื่อกี้
ใจจริงหัวมันกระซิบได้นะ
เออถ้ามันหัวมันได้
โอ้มันสูงมันทิมมาได้เลยพี่มันสูงแล้ว
ขาเขาได้ตีหัวกันเลย